ถ้ามีเวลาแค่หนึ่งวัน อยากเที่ยวแบบธรรมชาติวิวสวยๆใกล้กรุงเทพอ่ะ จะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง ซึ่งหลังจากที่เราลองหาคำตอบนี้ในอินเทอร์เน็ตดู แล้วก็ไปเจอมาว่าช่วงต้นหน้าฝนแบบเนี้ยเขาช่องลมจะมีหญ้าเขียวๆขึ้นแล้วก็สวยมากๆเลย วันนี้เราก็เลยจะไปเที่ยวกันที่เขาช่องลมจังหวัดนครนายกกัน
โอเค สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Time to เที่ยว
Time to tiew
อีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับปง
ยศ
ตังกวนครับ
ซึ่งวันนี้ก็คือเรามากันที่จังหวัดนครนายกนั่นเอง เราจะมาเที่ยวกันที่เขาช่องลมเนาะ
ใช่
เป็นแบบ one day trip ทริปง่ายๆ แบบว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมาเหมือนแบบแนวธรรมชาติธรรมชาติถ่ายรูปสวยๆด้วย ซึ่งจะบอกเลยว่าคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปพิเศษมากเพราะว่ามีผู้สนับสนุนใจดี
นั่นก็คือ
เจนเจ
เป็
น
น ZHIYUN Smooth Q สี่ อันนี้เป็นแบบว่าไม้กันสั่นสำหรับมือถือเนาะ มันจะช่วยกันสั่นไม่ให้แบบคลิปเราแบบดูแล้วเวียนหัว ตึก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 อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูกันว่า ZHIYUN Smooth Q สี่ มันดียังไง ไปเจอกันข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน อันนี้ถ่ายรอ
อ่ะ
ถ่ายแล้วใช่ปะ
ถ่ายอยู่
โอเค วิธีใช้ก็คือแบบง่ายคือแบบใครก็ใช้ได้เว้ย แล้วก็เปิดอันนี้ออกมาใช่ไหม ตึ้ง แล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป จึ้ง เดี๋ยวดูความมหัศจรรย์ของมัน กดเปิดอะไร แล้วก็มันก็จะ
เฮ้ยโคตร่เท่
นี ทันสมัย ป้าเดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ไปจองคิวแล้วเรียบร้อยก็คือแบบเดี๋ยวรอขึ้นเรือเนาะซึ่งก็คือแบบคิดว่ามาเช้าแล้วก็คือคนยังเยอะอยู่
แต่คนมาเร็วกว่าเราเยอะ
จริงค่าล่องเรือเนาะก็คือปกติเนาะก็จะเป็นแบบ
คนละสองร้อยบาท
นั่ง ถ้าเราเหมาลำอ่ะก็จะพันห้าร้อยบาท
พันห้า
เขามาจองเรือได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเอ๊ะไม่ใช่หกโมงเย็นสี่โมงสี่โมงเย็นใช้เวลาล่องเรือประมาณสองชั่วโมงครึ่งเรียบร้อยตอนนี้ก็คือได้เวลาแล้ว
ไปลงเรือกัน
ใช่ เดี๋ยวให้ดูอุ้ยสวยนะต้องเดินลงบันไดทั้งหมด
เออทดสอบ
ใช่
เท่าไหร่นะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบขั้นอ่า
ระวังนะดู
ตอนนี้คือแบบเดี๋ยวให้ดูทางข้างหน้าดีกว่า สูงมาก ตอนนี้ก็คือแค่ลงบันไดสองร้อยเจ็ดสิบขั้น
ก็คือหอบแล้ว
ถูกปะวะ ก็คือรู้เลยว่าไม้กันสั่นมันดีเออ
เออ แต่สังขารเราไม่ดี
อุ้ย <laughs> คอเข่าเสื่อมหมดแล้ว
จ้า
ตอนนี้ก็คือถึงแล้ว
ถึงแล้วแต่แต่ดูทางขึ้นสิ
แล้วดูทางขึ้น
เออ ดินเลน พูดแค่นี้
เรียบร้อยเรามาถึงจุดแรกแล้ว จุดแรกเขาเรียกว่าเป็นต้นน้ำเนาะ
ใช่ต้นน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชล
ซึ่งไอตัวต้นน้ำเนี่ยเขาบอกว่าน้ำอ่ะมันไหลมาจากน้ำตกเหวนรกที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนาะซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปคือเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวเขาใหญ่เนาะก็จะมีเหมือนกัน
ใช่ เออ ใช่
<laughs> แล้วดูข้างหลังวิวสวยมากอุ
ซึ่งเขาบ้อกว่า
ย
หน้าน้ำอ่ะ น้ำจะขึ้นไปถึงตรงต้นไม้เลย ตรงโคนต้นไม้
มีขอบต้นไม้อ่ะ เออใช่
ซึ่งสูงเป็นสิบเมตรเลย
<laughs> ซึ่งถ้ามาหน้าฝนจะเดินลงบันไดขึ้นบันไดสบายกว่านี้
ใช่
ก็เหมือนแบบมันก็ได้อย่างเสียดายนะถ้าเกิดว่ามาหน้าแบบหน้าที่น้ำเยอะอะเราก็จะไม่ได้เที่ยวตรงนี้เว้ย
อืม
เพราะตรงนี้มันจะมีแค่เฉพาะช่วงนี้
เพราะว่า ใช่ แต่ความสวยของที่เนี่ย อย่างหนึ่งคือมันมีหญ้า
มันเขียวมาก
ใช่ มันเขียวมาก มันไม่ได้เขียวจากป่า มันเขียวจากหญ้า ซึ่งมันสวย
เออจริง ซึ่งก็คือแบบวิวสวยๆอย่างเงี้ย กล้องเรามันจะเก็บไม่ครบใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ว่าไม้อันนี้
เรามีสิ่งนี้
<laughs> ขายของ
ใช่
จุดเด่นของไม้ตัวนี้ กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องหนึ่ง
อืมกล้อง กล้อง
เอาว่ะตอนนี้มีกล้องสองสองกล้องแล้ว
เออก็คือจุดเด่นของไม้ตัวนี้คือมันสามารถยืดเป็นไม้เซลฟี่ได้
เออ ใช่
มันจะได้เก็บวิวได้ทั่วมากยิ่งขึ้นมาดูหนึ่งสองสาม
ทั่วมาก ฮึบ
อึ๊บอึ๊บ ดู
ได้ เอ้ย
ก็คือแบบเห็นวิวกว้างมาก
เห็นแล้ว
ดูปุ่มเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเออเดี๋ยวดูความทันสมัยของมันนะ อ่าเราสามารถแบบกลับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้สมมติว่าเราอยากจะถ่ายแบบ
อ่า
story ไอ จี หรือแบบ TikTok กลับได้เลยทันที
โคตรเท่
มันดูดีที่สุดเลยเว้ยแก แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เป็นแบบเหมือนจอยสติ๊กเวลาเราเล่นเกมใช่ปะอยากเลี้ยวซ้ายเงี้ย
อ่า
อ่าเลี้ยวขวา มันจะแบบ
อ่า
pan ได้มีความแบบ smooth สุดๆ เฮ้ย เรา hard sell ไปปะ
<laughs>
ไม่
ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือ ตรงนี้ก็มีจุดได้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะแบบเป็นทุ่งหญ้าเขียวๆ
ใช่
เป็นแบบมีลำธารมีอะไรเงี้ย สวยดี
เราจะอยู่ได้ประมาณสามสิบนาที
ไปเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า ไปขึ้นเรือกัน
ใช่ ไฮไลท์
นี่ถึงแล้วตรงนี้เป็นจุดที่สองก็คือเขาช่องลม
ซึ่งเราจะมีเวลาอีกประมาณสี่สิบนาที
ซึ่งตอนนี้คือแบบมีคนเอาของกินมาขายด้วย
ใช่เล ต่างๆ
นี่ เฮ้ยแต่ตรงนี้สวยมากเลย เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลัง อู้ด
เอ้ยูแบบ
ทางตรงนี้คือแบบว่ามีความดินดินหน่อยลื่นๆหน่อย
นี่พวกเราหาทำกันเกินไปไหม
<laughs>
คือมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
คุยลงไงดีวะ ตอนนี้สภาพคือทุลักทุเลมากแต่ละคน
เชี่ย
ต้องเหยียบหินใต้น้ำอ่ะ
กลับยังไงวะเนี่ย
เราอยู่กันกลางลำธารกลับไม่ได้
นั่นน่ะมึงเห็นตรงกลางป่ะแล้วก็ก้าวตามตามโขดหินข้างหลัง
อ่ะมึงไปเลย
ใช่ เรียบร้อย
ไกลขนาดนี้มาก่อนเลย
มึงกระโดดนะโคตรสุด
อุ้ยยุดไม่ได้ว่า
กูไม่เคยกระโดดอาขาขนาดนี้มาก่อนเลย
เรือเราอยู่ไหนแล้ววะ
สภาพแต่ละคน เฮ้ยในที่สุดหยุดขึ้นมาได้แล้ว โอเคเรียบร้อย เราต้องเดินขึ้นบันไดที่แบบ
ซึ่ง
<laughs> ดูบันไดดูบันไดก่อน โอ้โห
ก็คือทางขึ้นสวรรค์นะฮะ
ไหวไหมต้องกวน
ได้อยู่ ถ้าเดินไม่ขึ้นก็ ก็กลับบ้านไม่ได้
โอเค ถึงแล้ว
ฮะ อย่าลืมใส่ซาว shutdown Windows
ออกมาจากเขาช่องลมอะเนาะ ตอนนี้ก็คือลงมาข้างล่างเขื่อน
ขุนด่านปราการชล
ขุนด่านปราการชล
ที่เขายาวคือ
เหนื่อยจนลืมแล้ว โอเค โดยรวมนะ รู้สึกว่าเขาช่องลมอ่ะ ธรรมชาติสวยมากเลย ถ้าเกิดใครอยากมาถ่ายรูปอ่ะ น่าจะได้รูปเยอะเลย แล้วก็รูปสวยด้วย
แบบยุโรปเลยอะ
แต่ว่าด้วยความไทยแลนด์อะเนาะ อากาศก็จะค่อนข้างร้อนเลยแล้ววันนี้
เรียกว่าวิววิวยุโรปแต่อากาศไทยมาก
ใช่
เออ
แล้วก็คือวันนี้คือเราก็มาแบบวันเสาร์เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบคนจะค่อนข้างเยอะเลย อย่างวันนี้ก็คือปกติตรงเขาช่องลมอ่ะ มันจะเดินไปถึงน้ำตกเขาช่องลมได้เลย แต่ว่าเราอ่ะไปไม่ทัน
ใช่
เพราะว่าเวลาหมดก่อน
ไม่ไหวจริง
แล้วก็แนะนำนะ ถ้าเกิดจะมาเที่ยวเขาช่องลมใช่ไหม ควรจะมาแบบตอนเช้าไม่ก็ตอนเย็นอ่ะ เพราะว่ากลางวันเนี่ยหลังสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยแดดร้อนแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็คือแบบสามารถเที่ยวได้ทั้งสองฤดูนะ มันจะมีแบบฤดูที่น้ำลงเนาะ เป็นฤดูแล้ง กับฤดูที่น้ำเยอะ
ใช่
เป็นแบบฤดูแบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำน้ำมาเออหน้าน้ำ
หน้าน้ำอ่ะ
หน้าน้ำอ่ะ
จะได้คนละ feel กันด้วย ถ้ามากันแบบหน้าแล้งอ่ะ
ใช่
เราก็จะได้แบบที่เรามาวันนี้
ใช่ก็จะได้วิวแบบพวกหญ้าอะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นหน้าน้ำเนี่ยมันจะท่วมมิดหญ้าหมดเลยเราอ่ะสามารถล่องเรือไปถึงน้ำตกได้เลย
อืม ใช่แล้วก็แนะนำเนาะถ้าเกิดมาก็ใส่ผ้าใบสีเข้มหรืออย่างงี้มาก็ดีเพราะว่าพื้นอาจจะเป็นดินๆหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเลอะถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้าน
อืม ใช่ ครัว สาริกา
โอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็ถึงร้านครัว สาริกาแล้ว
ถึงแล้วและอาหารมาแล้ว
เต็มโต๊ะมากน่ากินมากซึ่งตามธรรมเนียมคือเราต้องรีวิวใช่ไหมกิน
ใช่
ปกติอะเราก็จะให้เพื่อนถือให้
ใช่
แต่วันนี้ไม่เป็นไรความพิเศษของกิมบอลตัวนี้คือมันสามารถนี่ มีแบบขาตั้งมาในตัวอ่า มาเดี๋ยวมากินกันเลยดีกว่า โอเคได้เวลากินแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเราผิดคิวกันนิดหน่อยอ่ะเป็นเรื่องปกติ อร่อยปะ
อืม ดี โหดีจังเลยอ่ะ เป็นชั้นสวยงามอ่ะ
ล้มอยู่เลย
เราบอกว่าไง
อร่อยวิน่าเริ่มเลยอร่อยทุกอย่างเลย
โดยรวมร้านนี้ถือว่าอร่อยเลยนะ
โอเคทุกอย่างไม่มีอะไรแย่เลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็อาหารป่าก็อร่อยนะ อาหารป่าเมื่อกี้เรากินกวางผัดพริกไทยดำก็โอเคไม่เหม็น
ใช่ ใช่เอออร่อย
ก็ใครอยากลองมากินก็มากินได้ร้านนี้แนะนำเรียบร้อยตอนนี้ก็คือแบบว่าอยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งชิวๆกันเนาะ ก็เลยแบบเดี๋ยวจะหาน้ำตกกันสักที่หนึ่งไปนั่ง เรียบร้อยตอนนี้ถึงที่น้ำตกแล้ว
น้ำตกวังตะไคร้
วังตะไคร้มีค่าเข้าเขาคิดค่าเข้าคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จะจุมากี่คนก็แค่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าเดินเท้าเข้ามาคนละยี่สิบบาท
เท่าที่ขับรถเข้ามานะรู้สึกว่าน้ำตกใหญ่มากเลย คือมีแบบที่ให้นั่งมีแบบโซนอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่าเช่าเสื่อนะคะสามสิบบาทค่ามัดจำอีกร้อยหนึ่งที่บริการแบบพวกแบบเช่าห่วงยางล่องตามน้ำด้วย
เอาจริงๆรู้สึกว่าที่เนี่ยถ้าใครที่แบบจะมาถ่ายรูปหรือแบบมาดูแบบบรรยากาศสวยๆอ่ะอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเล่นน้ำน่าจะสนุกเลยอะเพราะว่าดูมีห่วงยางแล้วล่องไปตามแม่น้ำเหมือนล่องแก่งอะไรเงี้ย
เล่น โอ้
คลิปนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยเป็นไม้กันสั่น ZHIYUN Smooth Q สี่ อ่าก็คือแบบเป็นรุ่นใหม่จากที่ใช้มาแล้วก็เมื่อกี้ก็คือมานั่งดูแบบวิดีโอที่ถ่ายมานะขนาดที่แบบเราไปบุกป่าฝ่าดงขึ้นหินตกน้ำบ้างอะไรบ้างขึ้นบันไดอะไรเงี้ยเออก็คือแบบไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ดีอะ
เออ เดินขึ้นบันได smooth มากสมชื่อจริงๆ
ภาพแบบภาพ smooth มากจริง จริงๆมันมีฟังก์ชันอะไรให้เล่นเยอะเหมือนกันนะแบบมีโหมดอะไรเงี้ยให้เรากดสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็แบบตั้งค่าให้มันถ่ายแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ยถ่ายแบบจับหน้าคนอะไรเงี้ยก็ทำได้แต่ว่าในคลิปนี้เราไม่ได้ทำเนาะ
ด้านเยอะเกิน
เออฟังก์ชันมันเยอะเกินซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอยากซื้อหรืออยากดูรายละเอียดอ่ะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของ
<laughs>
ZHIYUN ไทยแลนด์เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างตรงใต้ description ละกันเผื่อใครสนใจก็คือแบบกดเข้าไปดูได้เลย นอกจากซื้อออนไลน์แล้วก็แบบสามารถซื้อหน้าร้านได้ด้วย ก็คือไปดูตามร้านกล้องชั้นนำทั่วประเทศเลย แล้วก็สำหรับทริปนครนายกของเราในวันนี้ ถ้าเกิดใครอยากมาแบบเที่ยวแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็เป็น choice ที่ดีนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเดินทางแค่ประมาณสองชั่วโมงก็ถึงแล้วใครมีเวลาน้อยๆเงี้ยแบบอยากมาแค่
ใช่เป็น one day trip ได้
เสาร์อาทิตย์ ใช่
เนี่ยเรามาวันเสาร์วันเดียว
ใช่
ก็
อืม
ก็พอเที่ยวแล้ว
ก็สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
แล้วก็
และกด subscribe ช่อง Time to เที่ยวด้วย
แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากแนะนำให้เราไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปจะไปเที่ยวไหน ติดตามได้ในช่องนี้เลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย